เอาละครับ มาดูการเช็ครีโมททีวีแบบง่ายๆครับ ไม่ต้องพึ่งพาช่างครับ เพียงแต่ท่านมีวิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งเครื่อง แล้วก็รีโมทที่ต้องการตรวจเช็คนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราก็เปิดเครื่องรับวิทยุนะครับ ถ้าเป็นเครื่องที่มี เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ให้ปรับไปที่ เอ เอ็ม นะครับ แล้วก็เปิดเครื่องครับ จะเห็นว่ามันก็มีเสียงของวิทยุปนมาบ้าง ให้เราหมุนหาสถานีนะครับ ที่มันไม่มีเสียงคนส่ง
เช่น ฝ่าย
เราเอาสถานีที่มันว่างๆนะครับ ที่มันไม่มีไม่มีสถานีวิทยุอยู่ เราก็เร่งเสียงรอนะครับ นี่ครับ เสียงมันก็จะซ่าๆอย่างนี้นะครับ จากนั้นเราก็เอารีโมทนะครับ เรื่องการเช็คเนี่ย จะเป็นรีโมททีวี vcd ดี วี ดี รีโมทอะไรก็ได้นะครับ ลองเช็คดู ลองกด แล้วจ่อไปที่วิทยุนะครับ เห็นไหมครับว่าเราจะได้ยินเสียงการกด เสียงมันจะเหมือนปืนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ลองกดปุ่ม กดปุ่มดูนะครับ วิทยุจะตอบสนองต่อการกดของปุ่มของเรานะครับ เมื่อเรากดปุ่ม รีโมทจะส่งสัญญาณที่เป็นสัญญาณอินฟราเรดไปให้กับเครื่องรับ เช่นเครื่องรับทีวีหรือเครื่องรับ vcd แต่ในที่นี้เราใช้วิทยุเป็นตัวรับสัญญาณ ซึ่งสัญญาณนี้จะถูกแปลงกลายเป็นเสียงให้เราได้ยิน เวลาเรานำไปใช้กับทีวีเราก็จะสั่ง รายการ ลดเสียงบ้าง เพิ่มเสียงบ้าง เปลี่ยนช่องบ้าง หรือว่าเราเลือกเป็นโหมดต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการตรวจสอบรีโมททีวี รีโมท ดี วี ดี รีโมท ซี ดี แบบง่ายที่สุด เราไม่ต้องพึ่งพาช่าง กรณีนี้เราจะสามารถตรวจสอบได้ว่า วี รีโมทของท่าน มีสภาพที่ใช้งานได้หรือไม่เท่านั้นเองนะครับ ส่วนเรื่องของ รายละเอียดการตรวจซ่อมวิธีอื่นต้องกล่าวถึงในช่วงต่อไปหรือถามผู้รู้ดีกว่านะครับ กรณีนี้เราก็จะเช็คว่าปุ่มทุกปุ่มมีการทำงานหรือการตอบสนองต่อวิทยุหรือไม่เราลองกดปุ่มต่างๆดู นะครับ เราลองกดปุ่มอื่นดูนะครับ จำแล้วลองเอาไปทำดูได้นะครับ เราไม่ต้องพึ่งพาช่างก็ได้นะครับ อืม ดีมากนะครับ รีโมทนี้เราใช้ได้อยู่นะครับ แล้วฐานไม่อ่อนด้วย ลองหาออกมาสิ อ่า ทิศทางก็มีผลนะครับ เพราะว่าทิศทางที่เครื่องรับวิทยุตั้งอยู่ก็คือจะมีสายอากาศอยู่ในตัว ถ้าใกล้กับสายอากาศมากก็จะดังมาก นะครับ